นะครับ วิธีการร้อย อ่าสร้อยมุกจากข้อมือหรือสร้อยคอก็แล้วแต่นะครับ ด้วยเอ็น วันนี้เราจะใช้เอ็นนะครับ เส้นเอ็น เส้นเอ็นก็จะมี สองสาม ขนาดนะครับ ที่เราใช้อยู่ปกติก็ตามขนาดน้ำหนักของสร้อย นะครับ ก็ถ้าเส้นเล็กก็จะใช้เอ็นประมาณเบอร์ ยี่สิบห้า ถ้าน้ำหนักเยอะขึ้นมาหน่อยนึงสร้อยไม่ยาวมากก็เบอร์สามสิบจะหนากว่านี้ นะครับ อ่าอย่างที่ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์สามสิบ อ่าเบอร์ที่ใช้กันใหญ่สุดก็จะเป็นเบอร์สามสิบห้าจะเหมาะกับสร้อยบาร็อกสร้อยเม็ดโตๆที่มีขนาดใหญ่นะครับ อ่าเอ็นเอ็นพวกนี้จะมีน้ำหนักทนทานนะครับ ตกปลาได้ก็ประมาณขนาดประมาณเกือบสิบกิโลนะครับน้ำหนักเยอะมาก ทนมากนะครับ เราจะ ร้อยแบบขาวสลับดำนะครับเป็นมุกแท้นะฮะคั่นด้วย เม็ดเงินชุบทองคำขาวนะครับ อ่า เป็นมุกเกรดเอแค่เป็นเม็ดเงินเกรด เอ นะครับเม็ดเงินชุบทองคำขาว นะครับ ก็แล้วแต่ดีไซน์ครับใครชอบดีไซน์แบบไหนนะครับก็สร้างความเก๋ไก๋กันไปแล้วแต่นะครับอันนี้จะร้อยสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ ก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมและก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามต่อในคลิปหน้าสวัสดีครับ